หมอผิวหนังที่เก่งคือหมอที่รักษาโรคผิวหนังให้หายและทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นนะครับ ส่วนหมอผิวหนังที่ไม่เก่งคือหมอผิวหนังที่รักษาโรคผิวหนังให้หายเหมือนกันแต่ทำให้ผิวอ่อนแอลงนะครับ สิ่งที่ทำให้ผิวอ่อนแอลงในการรักษาโรคผิวหนังนะครับ ที่เห็นชัดที่สุดก็คือการใช้ steroid นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่หมอผิวหนังใช้ในการรักษาผิวมากที่สุดนะครับ ประเด็นในการใช้ steroid เนี่ย ถ้าเกิดใช้ เป็นครั้งเป็นคราวนะฮะยกตัวอย่างเช่น คนไข้มีผื่นแพ้เกิดขึ้นมานะฮะเช่นเข้าป่าแล้วไปโดนต้นไม้โดนอะไรแล้วทำให้เกิดผื่นแพ้ขึ้นมาแล้วก็ใช้ steroid ครั้งเดียวนะฮะภายในรอบปีอันนี้ไม่ว่ากันนะครับ แต่ประเด็นที่สำคัญในการใช้ steroid ก็คือเรามาใช้กับ โรคผิวหนังที่เป็นโรคเรื้อรังนะฮะหรือใช้ในเกี่ยวกับโรคผิวหนังที่เป็นเรื่องในเรื่องเกี่ยวกับความสวยงามนะฮะเช่นเรื่อง ถ้าเกิดตัวอย่างง่ายๆคือเรื่องของสิวนะฮะในวัยรุ่นซึ่งเรารู้แล้วว่าการรักษาสิวเนี่ยมันต้องใช้เวลาระยะเวลาติดต่อกันนานนะฮะอย่างน้อย 4-5 ปีในวัยรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอา steroid มาใช้กับการรักษาโรคผิวหนังที่เป็นโรคเรื้อรังหรือเป็นเรื่องของความงามอันนี้ไม่ถูกไม่ควรครับแล้วก็จะยิ่งทำให้ผิวของคนไข้เนี่ยอ่อนแอลงนะครับอันนี้ถ้าเกิดหมอผิวหนังคนไหนที่ รักษาความสวยงามรักษาโรคผิวหนังเรื้อรังโดย steroid ผมถือว่าเป็นหมอที่ไม่ค่อยเก่งนะครับ ครับวันนี้ก็มี2เคสนะฮะที่เพิ่งเจอไปเมื่อวานนะฮะที่มาปรึกษาผมนะครับ เคสแรกเนี่ยคนไข้ไปหาคุณหมอท่านหนึ่งนะฮะเพราะคิดว่าคุณหมอเก่งนะครับในการไปรักษาสิวนะครับ ด้วยความคิดที่ว่าคุณหมอเก่งเนี่ย พอไปถึงเนี่ยคุณหมอก็ให้ยามานะฮะพร้อมกับทำทรีทเมนต์อะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะ คนไข้ก็เป็นคนไข้ที่น่ารักก็รักษากับคุณหมอท่านนี้มาเป็นเวลาประมาณ2ปีนะฮะก็ได้ยามาทาอยู่ตลอดนะฮะภายในระยะเวลา2ปีนะฮะจนสุดท้ายเนี่ย รักษาไปรักษามามันยิ่งแย่ลงนะฮะเวลาที่รักษาเนี่ยก็ดีมากแต่เวลาที่เลิกรักษาปุ๊บ แย่ลงกว่าเดิมนะครับ จนสุดท้ายคนไข้มารู้ว่ายาที่ใช้อยู่คือ steroid นะครับ คนไข้ก็เลยหมดศรัทธาในตัวแพทย์ที่รักษานะครับ ก็ โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าตัวเขาเนี่ยโดนทา steroid มาตลอดระยะเวลา 2 ปีนะครับ อีกเคสหนึ่งเหมือนกันครับ คนไข้ไปรักษา กับคุณหมอที่คิดว่าเก่งนะฮะที่คนไข้ศรัทธาว่าคุณหมอท่านนั้นเก่งนะครับ พอไปถึงก็ รักษา ได้ยากลับมาตัวหนึ่งนะครับ คุณหมอบอกว่ายาตัวนี้แรงหน่อยแต่ดีมากนะฮะให้ทาอาทิตย์ละ3วันนะครับ คนไข้ก็ทาอยู่เป็นเวลาประมาณสักปีหนึ่งนะครับ ระหว่างทาก็หน้าใสหน้าขาว อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะฮะก็โอ้โหมั่นใจว่าคุณหมอท่านนี้เก่งแน่ๆนะครับ การรักษาก็ พอผลการรักษาก็เป็นคล้ายๆกับเคสแรกก็คือว่า คนไข้มารู้ตัวอีกทีตอนที่จะไปว่ายน้ำนะฮะไปดำน้ำนะครับ ลืมเอายาไป ลืมเอาครีมตัวนั้นไป พอลืมเอาครีมไปไม่ได้ทาไป7วัน โอ้โห ผื่นขึ้นเต็มหน้านะครับ ก็ เริ่มรู้ตัวว่าติด steroid ก็กลับไปถามคุณหมอคนเก่งคนนั้น พอคุณหมอก็ตอบมาว่ายอมรับว่ายาที่ใช้คือ steroid ก็กลายเป็นว่าสุดท้ายคนไข้ก็หมดศรัทธาในการรักษาหมดศรัทธาใน ความคิดที่ดีต่อแพทย์ผิวหนังนะครับ ก็เป็น2เคสที่ผมเจอเมื่อวานแล้วก็มารักษากับผม ก็เวลาที่มาเจอผมเนี่ยโอ้โหเราก็ต้องปรับทัศนคติกันนานเลยครับ เพราะว่า สาเหตุที่สำคัญคือคนไข้เสื่อมศรัทธาในเรื่องของหมอไปแล้วนะครับ กว่าที่เราจะพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกันก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ก็ การรักษาโรคผิวหนังนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องความสวยความงามนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะฮะในเรื่องของการใช้ยา steroid ครับ หมอผิวหนังที่เก่งในมุมมองของผมก็คือหมอผิวหนังที่ดูแลคนไข้แบบองค์รวมนะครับ คือดูแลคนไข้ทั้งในระยะสั้นแล้วก็ในระยะยาวนะครับ ในการดูแลแบบองค์รวมเนี่ยเราคงต้องพิจารณาในการรักษาคนไข้เนี่ยไม่ใช่แค่ระยะสั้นอย่างเดียว แต่ต้องเป็นระยะยาวด้วยนะฮะต้องหาสาเหตุของโรคให้เจอนะครับ เพราะว่าในการรักษาโรคผิวหนังเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราอาจจะต้องใช้ steroid ในการรักษานะครับ ซึ่งถ้าเกิดหมอผิวหนังเนี่ยใช้ steroid ไปหลอดแรกแล้ว ทำให้คนไข้หาย แต่สักพักเดียวคนไข้ต้องกลับมาใหม่เพื่อที่จะขอยา steroid ในหลอดที่2เนี่ย อันเนี้ยเราต้องพิจารณาแล้วนะฮะว่า เราอาจจะ ยังหาสาเหตุของโรคได้ไม่ดีพอหรือเราให้คำแนะนำคนไข้ไปปฏิบัติตัวได้ไม่ดีพอนะครับ การที่เราจะพิจารณาให้ steroid ในคนหลอดที่2กับคนไข้ไปอันนี้อาจจะไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราจะต้องให้ steroid หลอดที่2หลอดที่3กับคนไข้เนี่ยเราคงต้องคิดแล้วนะฮะว่าเรารักษาคนไข้ได้ดีพอหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นหมอที่เก่งในสายตาของหมอก็คือว่าเราคงไม่ได้ใช้ steroid อย่างพร่ำเพรื่อแล้วเราก็ต้องพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะหาสาเหตุเพราะอะไรที่ทำให้ผื่นเขาขึ้นเพราะอะไรที่ทำให้สิวเขาขึ้นนะฮะแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ steroid กับคนไข้ครับผม